แพทตี้ อังศุมาลินในชุดว่ายน้ำทำทะเลร้อนฉ่า ต้องบอกเลยว่าจูงมือกันเข้าสู่ประตูวิวาห์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับแดนวรเวทและแพทตี้ อังศุมาลิน หลังจากที่คบหาดูใจกันมานานหลายปี และดูเหมือนว่าทั้งคู่จะแฮปปี้กับชีวิตหลังแต่งงานเป็นอย่างมาก เพราะมักจะมีโมเมนต์หวานๆมาให้บรรดาแฟนคลับ และบรรดาคนโสดได้อิจฉาตาร้อนกันเป็นประจำล่าสุดแพตตี้ทำเอาแฟนๆใจละลาย เมื่อเจ้าตัวได้ไปเที่ยวพักผ่อนกับสามี พร้อมกับปล่อยภาพในชุดว่ายน้ำแบบเกินเรื่องมาก โดยแพตตี้ได้สวมชุดว่ายน้ำสีฟ้าลายตาราง แม้จะคลุมทับด้วยเสื้อครอปตัวจิ๋ว แต่ดูยังไงก็รู้ว่าเซ็กซี่ ท่ามกลางบรรดาแฟนคลับที่เข้ามาคอมเมนต์ชมกันสนั่น ใจละลาย ทำเอาทะเลร้อนฉ่าเลย damage รุนแรงเกินต้าน